พูดถึงวันมาฆบูชาระลึกไปฟัง แต่เดินดิน สิกมาข้ามฝันระลึกถึงตัวเองครั้งแรก ไปงานมาฆบูชาที่ศรีสะอโศก เขาจัด ให้พระครูดั้งแล้วก็รู้สึกมันขลังนะ มีพระนั่งล้อมแล้วรู้สึกขลังดีเว้ยนะ แล้วเขาก็มีปรารภคนอยากเป็นพระพุทธเจ้านะ สมณะนี่แหละพระอโศกนี่แหละอยากเป็นพระเจ้าแล้วก็โอ้โหให้ตื่นเต้นว่ะนะ แต่เราอยากเป็นอะไรเราก็อยากลดกิเลสนั่นแหละนะ แต่ก็มีอยากสมณะพระท่านที่ก็อยากเป็นปรารภเงี้ยมันเป็นความขลังเป็นความอลังการ ถ้าอาตมาไปดูพระไตรปิฎก พระเจ้าสมัยอายุแสนปีพระเจ้าทีมังกรอะไรพวกนี้ สูงตั้ง80 ศอกโอ้โหเราอยู่ชั้น5อาตมานอนชั้น5พอดีกันแหละแถวนั้นนะ สูงระดับนี้แหละ คนมาฟังธรรมตั้งเป็นร้อยโกดโอ้โห โกดหนึ่งกี่ล้าน โกดหนึ่ง10 ล้าน จริงเปล่าไม่รู้นะน่าจะจริงใช่ไหม เยอะมากเลยนะ แสดงว่าคนชาวพุทธปฏิบัติธรรมเนี่ยใช่ไหมไม่ใช่น้อย มหาศาลเลยแต่ทำไมชาตินี้มีนิดเดียวเนาะ ใช่ไหมสมณะโสก็มีติดหนึ่ง จะหาทำยาหยอดตาก็ยังยากไปนู่นไปนี่ ยุคก่อนนะเป็นร้อยร้อย มันเหมือนสมัยพระเจ้าสมณโคดมนี่ก็เป็นหมื่นนะ พระนะเยอะแยะมากมายเนี่ยแต่ว่าสมัยนี้มีนิดเดียวนะ ก็เลยเห็นเป็นอย่างนั้นนะ แสดงว่าสมัยนี้มันยาก เราก็บารมีน้อย คนเลวก็เยอะ แล้วมันบรรยากาศก็ทำไม อยู่ยาก ลำบากเหลือเกินนะ สภาวะแวดล้อมมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาคนก็อยู่ยากคนเลวก็เยอะ นั้นคนที่จะมาเกิดมาเป็นบารมีชาตินี้แต่มาว่ามันน้อยเพราะมันต้องต่อสู้กับอุปสรรคเยอะ แต่บางคนที่มาเนี่ยต้องมีความเพียรสูงนะกล้าที่จะมาบำเพ็ญบารมีนะ สิ่งที่เราจะทำให้ เจริญขึ้นก็คือตัวเราเป็นหลัก สิ่งที่อาตมาประทับใจเขาถามพ่อครูว่าอโศกเจริญไหม เนี่ยคนก็น้อยลงนะ ก็แทบจะไม่มีระหายบ้างอะไรบ้างเนี่ยคนมาปฏิบัติธรรมก็น้อยลงเนี่ยเจริญไหมท่านบอกเจริญ เราก็ตะแคงหูฟังเจริญยังไงวะ ก็อาตมาเจริญไง อโศกก็ต้องทำไมเจริญ เพราะว่าผู้นำของท่านเจริญใช่ไหม อโศกก็ต้องเจริญขึ้นนะ อาตมาก็ได้ข้อคิดอันนี้ยังจำไม่แม่นเลยว่าโอ้คำคำนี้ นั้นอโศกเจริญนะคือเราเจริญ ไม่ใช่คนอื่น ตัวเราเจริญขึ้นเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นต่างหาก เราจะเจริญขึ้น เราจะมีความรักที่กว้างขวางขึ้น แต่ก่อนอยู่ชาวอโศกเนี่ยเขารักเฉพาะพื้นฐานตัวเองอะ อะไรก็พื้นฐานตัวเองนั่นแหละนะดีไม่ดีก็เอาแต่หน่วยงานตัวเองด้วยนะ ในพื้นฐานตัวเองเอาแต่หน่วยงานตัวเองไม่คิดถึงหน่วยงานชาวบ้านชาวเมืองก็ในพื้นฐานตัวเองอะ เอาแต่ของตัวเองเป็นหลักนะ ต่อมาเราถ้าเราลดกิเลสมากขึ้นเราก็รักคนในพื้นฐานเราทั้งหมด ต่อมาถ้าเราจิตใจเรา ดีขึ้นเราก็รักชาวอโศกทั้งหมด ช่วยเหลือชาวอโศกทั้งหมด จิตใจเรากว้างขวางขึ้นและก็ขยายไปมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ อาตมาว่าอันนี้เป็นความเจริญของชีวิตนะเห็นทุกคนเป็นพี่เป็นน้องมากยิ่งขึ้นเป็นพี่เป็นน้องมากยิ่งขึ้นเป็นพี่น้องมากยิ่งขึ้น พร้อมที่จะช่วยเหลือตามกำลังตามไปกับหมู่อย่างสิกมาศบอกนะ ไปกับหมู่อาตมาว่า สบายดีนะ ลำบากก็ลำบากด้วยกันเนี่ยใช่ไหม อาตมาไม่เป็นพันเตอาตมาก็ตามพันเตไปใช่ไหมยังไงพันเตก็เจอก่อนเราจริงไม่จริง เราก็สบายแอบหลังเขาไว้นะ บิณฑบาตอาตมาก็รับทีหลังใช่ไหมถ้าเจอแล้วเจอก่อนใช่ไหม เราจะไปกลัวอะไรล่ะนะ เราก็ไปกับพันเตสบายมากมีน้องๆข้างหลังอีกสบายเลยมาข้างหลังน้องก็รับอีกใช่ไหม มาหน้าพี่ก็รับอีกเราอยู่ตรงกลางๆอ่ะใช่ไหมสนุกดีออกนะนี่พี่มีน้องอาตมาว่าอบอุ่นดีนะ ไปอย่างเงี้ยมีพลังนะง่ายสะดวกสบาย มีปัญหาอะไรก็ พี่มาเจอก็บอกเอ้ยทำนี่เตรียมนะน้องเจอก็บอกพี่ระวังนะ อาตมาว่าแบบเนี้ยอบอุ่นญาติโยมก็เยอะมากมายนะ และอาตมาก็เห็นพวกเราที่คุยกันเวลา พบกลุ่ม อาตมารู้สึกคนพวกเราปลอดภัยนะในความรู้สึกของอาตมา เห็นหน้าเห็นตาแล้วไม่น่าจะมาฆ่าเรานะไม่คิดไม่น่าคิด ใช่ไหม ไม่คิดจะมาทำร้ายอะไรเราใช่ไหมด้วยโทสะด้วยความโลภก็ไม่คิดจะมาเอาสตังค์จากอาตมาเพราะอาตมาไม่มีตังค์ ใช่ไหม หรือจะคิดพาเราไปแต่งงานด้วยเขาก็คงไม่คิดหรอกนะ หน้าตาเราก็ไม่ได้เรื่องอยู่แล้วใช่ไหมจะเอาอะไรก็ต้องหนาใช่ไหม เราก็อายุ66 ปี ก็ดูปลอดภัยดีอาตมารู้สึกนะ พวกเราอยู่กับพวกเราปลอดภัยดี อาตมาว่าแบบนี้มันมีความเจริญของสังคมที่พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น ไม่ว่าเราจะ อยู่หน่วยของใครสังกัดกับใครก็แล้วแต่แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยมันเจริญขึ้นดีขึ้น เพราะเราเปลี่ยนแปลงจิตใจเราลดความอคติ ต่อคน คติด้วยชังด้วยรัก ด้วยหลง ด้วยอะไรล่ะกลัว เห็นทุกคนเป็นพี่เป็นน้องมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆแต่มาว่านี่แหละความเจริญของชีวิตของเรา เราก็จะอยู่กันอบอุ่นอบอุ่นไม่ใช่ว่าเพราะเขามาบริการเรา อบอุ่นเพราะเราได้ช่วยเหลือเขา อบอุ่นเพราะเราได้ให้เขา อบอุ่นเพราะเราได้ ช่วยเหลือเขาดูแลเขาเสียสละให้เขามากกว่าไม่ใช่อบอุ่นอ๋ออาตมาอบอุ่นเพราะว่าภันเตธีระท่านมาซื้อขนมให้อาตมาเงี้ยบิณฑบาตแล้วเอาขนมมาฝากอาตมาอบอุ่นเงี้ยอาตมาแบบเนี้ยเราเห็นแก่ตัว ถ้าเราอบอุ่นไม่ความเราช่วยได้ช่วยภันเตเงี้ยอบอุ่น เราได้ช่วยภันเตติขาดเนี่ยอบอุ่นเราได้ท่านบอกให้เราทำอะไรเราทำตามนั้นได้อย่างเงี้ยอบอุ่น คืออาตมาว่าอบอุ่นก็คือเราได้ให้คนอื่น ได้ช่วยเหลือคนอื่น อาตมาว่าสิ่งเหล่านี้แหละในสังคมของเราที่จะเจริญขึ้นดีขึ้นเราทำได้มากเท่าไหร่ เราก็จะลดตัวตนมากเท่านั้นเราทำมากเราลดตัวตนมากเท่านั้นเพราะเราได้สลายความเป็นตัวของเราออกไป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  จากสิ่งที่เราอคติต่อคนรอบข้างก็ตามคนไกลก็ตามใกล้ก็ตามอันนี้ก็เป็นความรัก เป็นวันความรักที่ภันเตติขะบอกว่า ทำแบบนี้แหละอาตมาก็ทำแบบนี้ค่อยๆทำไป มากน้อยก็ตามที่ตัวเองเป็นนะ แค่นี้ครับ